สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่ช่องของ Gunzets ครับวันนี้กันจะมาทำคลิปใส่เสื้อสีขาวยังไงให้เข้ากับกิจกรรมที่เราจะทำยังไงให้แต่งตัวให้มันดูเท่ดูดีมีสไตล์ครับก็มาดูกันครับ ครับผมก็ตัวแรกที่กันใส่เป็นประจำนะครับก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวนะครับผมตัวนี้เป็น Maker Shirt นะครับคามากุระก็เสื้อเชิ้ตสีขาวเนี่ยมันก็เป็นเสื้อที่คลาสสิกแล้วก็ใส่ง่ายอยู่แล้วนะครับในการที่เช่นกันจะไปคุยกับผู้ใหญ่หรือว่าวันนี้มีคุยงานที่เป็นทางการขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเลือกเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวในการมาใส่นะครับเพราะว่ามันดูสุภาพส่วนวันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดของกันนะครับวันนี้กันจะไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะกันก็เลยเลือกเป็นเสื้อยืดที่มันแบบโปร่งสบายนะครับใส่ง่ายและอีกอย่างหนึ่งต้องระบายความร้อนให้ดีนะครับเพื่อเราออกกำลังกายจะได้แบบไม่รู้สึกอึดอัดก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกัน ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสาธารณะเรียบร้อยแล้วครับก็วันนี้มีคนมาที่สวนเยอะมากครับวันนี้เราก็ต้องคีปลุคให้แบบดูดีหน่อยเพราะว่าจะเจอคนรู้จักนะครับ ตอนนี้ผมวอร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดินอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองยกเวทกันดูครับก็ตอนนี้ก็ร่างกายรู้สึกว่าเหงื่อออกเยอะมากนะครับผมเครื่องนี้มีคุณสมบัติใช้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขนหัวไหล่ปีกหลัง โอ้ง่ายมากครับทุกคน
มุทำไมเสื้อมันเหลืองขนาดเนี้ย
เฮ้ยเหลืออะไรวะเนี่ย ทำไงดีอะมุมีใครเห็นบ้างปะเนี่ย อายคนอื่นมากเลยอะ
อ่ะ นี่ Nivea Men Black and White
Nivea Men Black and White ลดคราบเหลืองได้5เท่าไม่ทิ้งคราบขาวปกป้องระงับกลิ่นนานไปลองกันเลยดีกว่าครับ
Nivea Men Black and White ลดคราบคูณ 5 ลดเหงื่อยาวนานถึง 48 ชั่วโมง ที่สำคัญตัวนี้ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยครับ
ครับก็เรามาลองดูกันว่ารอบนี้จะมีคราบเหลืองอีกไหม ไป เคล็ดลับการใส่เสื้อขาวของกันยังไงให้ดูดีก็คือการที่เราใช้โรลออน Nivea Men Black and White ตัวนี้นะครับในการที่มันจะทำให้ช่วยลดคราบเหลืองได้ไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรเช่นจะออกแรงหนักขนาดไหนนะครับออกแรงยกแขนยกขานะครับมันก็ทำให้เสื้อของเราเนี่ยไม่เหลืองแน่นอนครับก็การที่เราพก Nivea Men Black and White แบบนี้ไว้ก็ทำให้เราไปไหนได้แบบดูสะอาดนะครับไม่เหลืองให้ใครเห็นแน่นอนครับผมก็ตัว Nivea Men Black and White นะครับจะมีทั้งแบบโรลออนแล้วก็แบบสเปรย์นะครับผมใครไม่อยากให้เสื้อเหลืองแล้วก็ไปดูแย่ในที่สาธารณะนะครับก็อย่าลืมใช้กันนะครับ